นอกเหนือจากนั้น เราย้อนกลับไป สำนักงานพิสูจน์หลักฐานเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับ พันตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ ก็อยู่ในระหว่างการนำมาภาพบางส่วนที่กู้ได้จุดไหนอย่างไรเข้ารายงานผบ.ตร.และต่อมาท่านผู้ชมครับ ก็มีการเข้าตรวจในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งก็ประมาณว่าที่ได้มาวงจรปิดมันมาจากจุดนี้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 ตัวไหนอย่างไร
ค่ะ
คือมันต้องมาพลอตจุดท่านผู้ชมฮะ นอกเหนือจากนั้น นักข่าวเรา ได้คุยกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานรายหนึ่งซึ่งตอนนี้บอกว่ากู้ได้เพียง1เซิร์ฟเวอร์ เพราะ2เซิร์ฟเวอร์ถูกไหม
ค่ะ
ตัวหนึ่งเอาไปทิ้งจุดหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอาไปทิ้งจุดหนึ่งทิ้งในน้ำทั้งคู่ ประเด็นก็คือว่าจะต้องใช้เวลา ไม่ได้แปลว่าเอาขึ้นมาจากน้ำตั้งแต่เอาขึ้นมาก็ต้องไม่ให้ขึ้นมาจากน้ำแบบกระโชกโฮกฮาก ต้องขึ้นมาแบบใส่กล่องโฟม แล้วก็ลำเลียงขึ้นมา เอาเข้ามาดำเนินการถอดถุงดำออกมาปุ๊บเพราะใส่ถุงดำแล้วทิ้ง
ค่ะ
น้ำมันเต็มในนั้น
ค่ะ
ก็ต้องเคลียร์ แล้ว ไม่ได้แปลว่าจะไปดำเนินการกู้เลย มันต้องมีขั้นตอนกระบวนการในการโคลนนิ่งไฟล์ออกมา
เอามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่สมบูรณ์แบบก่อนนะคะ
ซึ่งมันมีกระบวนการท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ณขณะนี้ ยังต้องดำเนินการกู้เซิร์ฟเวอร์ตัวที่2อย่างที่ผมบอกไป ทีมข่าวอาชญากรรมช่อง3ไปที่ร้านติดวงจรปิดให้กับบ้านกำนันนกซึ่งอยู่ตรงข้ามราชภัฏนครปฐม ท่านผู้ชม เป็นร้านของผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่ แล้วก็ปรากฏว่าทีมงาน คุยกับพนักงานในร้านก็เลยต่อสายให้คุยกับอดีตกำนันซึ่งเป็นพ่อผู้ใหญ่พงษ์พัฒน์ อดีตกำนันทองพงษ์เนี่ยบอกเลย ลูกชายคือผู้ใหญ่บ้าน เป็นคนไปติดตั้งวงจรปิดที่บ้านกำนันนกรวมถึงที่ทำการกำนันนก แล้ว เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด เป็นการไปเปลี่ยนของเก่าที่หมดสภาพ อัปเกรดรุ่นกล้องให้ทันสมัยติดตั้งใหม่ ราคาเบ็ดเสร็จประมาณ 100,000 ครั้งแรกปลายปี 65 ติดที่บ้าน มีนา 66 ติดที่ที่ทำการ จุดเกิดเหตุคือที่ทำการ
ใช่ค่ะ
ติดเมื่อเดือนมีนานี่เอง พ่อของผู้ใหญ่บ้านบอก ในฐานะช่างยืนยัน กู้ได้ 100%
ใช่ค่ะ เพราะว่ากล้องรุ่นที่กำนันนกใช้เนี่ยมันเป็นกล้องรุ่นใหม่ มีระบบลูกยางกันน้ำ ดังนั้นน้ำเนี่ยจะไม่ซึมเข้าไปในส่วนสำคัญของอุปกรณ์
ที่สำคัญคือเซิร์ฟเวอร์เนี่ย
ตัวแผ่นดิสเนี่ยมันจะเป็นอะคริลิกค่ะ มันมีความแข็งแรงทนทานมาก โอกาสกู้ข้อมูลคืนมาได้ 100% เนี่ยมีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าการแค่ถอดปลั๊กไฟออกไม่ได้ลบข้อมูลแล้วเอาไปโยนทิ้งน้ำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องได้ ถ้าไม่ได้ก็จะเกิดคำถามทันที
ค่ะ
ลองไรเพราะมันจะเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งใกล้ๆสระน้ำใช่ไหม
ค่ะ
แต่แน่นอนเบื้องต้นเป็นอย่างที่ว่าขณะเดียวกัน ผมย้อนกลับมาครับทุกผู้ชมฮะ กรณีรปภ.ของสำนักงาน ที่วันนั้นน่ะเมื่อวานนี้วันอะไรพฤหัสวันพุธ ที่เจ้าหน้าที่เอาหมายไปแล้วไม่ให้เข้าอ่ะ
ใช่แล้วก็เหมือนกับถือปืนด้วยอะค่ะพยายามมาขัดขวาง
เอาไป พยายามจะขัดขวางภาพนี้
ค่ะ
ถือปืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่ะ ปรากฏ ตำรวจไปได้ข้อมูลท่านผู้ชมครับในคืนเกิดเหตุ ปรากฏว่าชายคนนี้ท่านผู้ชมฮะ อยู่ปากทางเข้าออกนะ อยู่ปากทางเข้าออก และปรากฏว่าถือปืนเดินไปเดินมา เมื่อวานนี้ก็เลยคุมตัวมาสอบสวน ท่านผู้ชมฮะ ไม่ตอบอะไรเมื่อเจอกับสื่อสารมวลชน ชื่อนายประสงค์ ไซไกรกะอายุ 62 ปีละ พอสอบเสร็จมีรายงานว่านายประสงค์ รับสารภาพว่าเป็นชายในวงจรปิดที่ต้องถือปืนเดินตามกำนันนกก็เพื่อ
ดูแลความปลอดภัยแล้วก็อ้างว่าเป็นญาติกับกำนันนกค่ะ
สอบถามนายประสงค์เขาอ้างว่าเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเพราะเขาอยู่ด้านนอก
ก็เลยเอาปืนของตัวเองออกมาเพื่อจะป้องกันตัว
มีรายงานว่านายประสงค์รปภ.คนนี้
ยอมรับว่ามีปืนจริงโดยอ้างว่าเป็นของเพื่อนเป็นปืนสวัสดิการของกรมการปกครอง
นี่ปืนถูกต้องตามกฎหมายซะด้วย ปืนที่ใช้ยิงสารวัตรศิวกรปืนสวัสดิการตำรวจ
ปืนตราโล่
อันนี้ปืนสวัสดิการกรมการปกครองรปภ.คนนี้นี่แหละ
เป็นคนที่ถือปืนลักษณะเหมือนกับกระรางพยายามขัดขวางเจ้าหน้าที่ตอนที่ถือหมายค้นขอเข้าไปตรวจบ้านกำนันนกนะคะ
และภาพวงจรปิดภาพใหญ่ก็จะเห็นว่านายคนนี้ท่านผู้ชม วันเกิดเหตุเนี่ยเป็นยังไง
เห็นภาพชัดว่าถือปืนกระบอกนี้เดินไปเดินมาในงานเลี้ยงค่ะ
สอบไป10 กว่าชั่วโมงก็นำตัวออกทางประตูด้านหลังทางของอาคาร วักข่าวไปดัก พอนายประสงค์เห็นนักข่าววิ่งกลับเข้าไปในห้องสอบเลย
ไม่กล้าเดินออกมา
จนกระทั่งชุดสืบสวนต้องคุมตัวมาขึ้นรถ ถามยังไงก็ไม่ตอบละ
พี่ประสงค์ครับพี่พี่ประสงค์ขอสอบถามหน่อยครับพี่ อธิบายได้เลยพี่วันเกิดเหตุเรามีปืนนี่เพราะอะไรครับพี่ประสงค์ครับ
มา มามาเหอะมาเหอะ
พี่ประสงค์ครับขออนุญาตสอบถามหน่อยครับ
เอาปืนออกมาถือเนี่ยยืนคุมเชิงหรือยังไงครับพี่
วันที่เราถือปืนในคืนเกิดเหตุนะครับพี่ประสงค์ครับถือปืนเพราะอะไรฮะ ปืนนี่คือคุ้มกันกำนันนกเหรอฮะ เราถือปืนทำไมครับในคืนวันนั้นครับคุ้มกันกำนันนกเหรอครับพี่อธิบายได้นะครับ พี่ประสงค์ครับปืนใครเป็นคนซื้อให้ครับปืนครับ
ท่านผู้ชมครับ ตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นก็คือครอบครองอาวุธปืนผิดมือ และพฤติกรรมที่ถือปืนในวันเกิดเหตุตอนนี้กำลังสอบข้อเท็จจริง ส่วนผู้มีชื่อเจ้าของหรือเป็นผู้ครอบครองปืนกระบอกนี้ด้วยความเคารพ เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล
ค่ะ
หรืออบต.ตำรวจยังไม่แจ้งข้อหาเพราะต้องรอสอบก่อนว่าปืนของคุณไปอยู่กับประสงค์ได้ยังไง แต่ปืนกระบอกนี้ ใช้สิทธิ์ซื้อ สวัสดิการของกรมการปกครอง
กรมการปกครองค่ะ